เพียงแค่ ห้า วันกลับมาเดินได้ ห้า วันกลับมาเดินได้ โอ้โห ผลลัพธ์สุดยอดทานน้อยเห็นผลไวเพียงแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะ ทานน้อยมากหนึ่งซองได้สุขภาพกลับคืนมา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ ก็วันนี้พบกับปุ๊กอีกเช่นเดิม ตอนนี้นะคะอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็มีแชทดีๆนะคะ confirm เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะ ดีบูนตัวนี้นะคะ โด่งดังมากๆ แล้วก็เห็นผลไวลูกค้ารีวิวทั่วประเทศต้องบอกแบบนี้เลยใครที่ได้ทานเนี่ยนะคะ ต้องกลับมาสั่งซ้ำนะคะ สั่งซ้ำและบอกต่อเพื่อนบ้าน แล้วก็ได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วนะคะค่ะสำหรับใครที่ยังลังเลนะคะ หรือว่ายังแบบไม่แน่ใจในผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้จะดีจริงหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวตัวนี้นะคะค่ะหลายๆคนเนี่ยนะคะที่ได้ลองทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนหนึ่งกล่องจะมีห้าซองตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะทางต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นสูตรเข้มข้นที่ทานน้อยแล้วก็เห็นผลไวนะคะเห็นผลไวจริงหรือเปล่าอ่ะนะคะไปดูรีวิวเด็ดตัวนี้เลยนะคะที่บุ๊กอยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ดูนะคะว่าเพียงแค่ห้าวันนะคะห้าวันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่ได้ลองทานนะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับรีวิวนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะรีวิวเด็ดตัวนี้จากลูกค้าที่อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะซึ่งเป็นหลานซื้อให้คุณย่านะคะก็ได้โทรมาสอบถามนะคะแล้วบุ๊กก็จัดเซตแล้วก็ประเมินนะคะแล้วก็ ตัดสินใจนะคะทดลองทานก่อนด้วยความที่ยังไม่มั่นใจว่าสินค้า จะตอบโจทย์ไหมนะคะก็ทดลองทานนะคะทดลองทานเพียงแค่ห้าวันแรกนะคะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะเห็นข้อความตัวนี้ไหมเอ่ยนะคะเกิดอะไรขึ้นกับคุณย่านะคะเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะห้าวันนะคะคุณย่ากลับมาเดินได้ค่ะกลับมาเดินได้โอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยห้าวันเพียงห้าวันทุกคนค่ะเห็นไหมคะว่าอย่างที่บุ๊กได้บอกไปเลยว่าตัวนี้เป็นสูตรที่เข้มข้นทานน้อยเห็นผลไวเห็นผลไวจริงหรือเปล่าเห็นไหมคะห้าวันกลับมาเดินได้ได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วก็กลับมาสั่งเพิ่มนะคะทุกคนที่ได้สั่งตัวผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ไปทดลองทานจะกลับมาสั่งซื้อสั่งซ้ำบอกต่อสินค้าดีจริงค่ะทุกคนไม่ต้องลังเลแล้วนะคะแล้วก็ไม่เพียงแค่รีวิวตัวนี้นะคะยังมีรีวิวลูกค้าทั่วประเทศนะคะที่ออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะซึ่งสินค้าไม่ดีจริงไม่อยู่มาถึงสิบสามปีนะคะทุกคน ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะจัดจำหน่ายมาแล้วสิบสามปีนะคะมั่นใจในสินค้าได้เลยอะนะคะสำหรับใครที่มีอาการนะคะตัวดีบูนเนี่ยนะคะช่วยในเรื่องอะไรบ้างดีบูนจะช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะเดินมีเสียงก๊อบแก๊บนะคะเดินเหินเส้นตึงนิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะปวดสะโพกร้าวลงขากระดูกทับเส้นช่วยได้หมดเลยนะคะแต่ว่าหลายๆอาการเนี่ยก็ขึ้นอยู่นะคะการเห็นผลต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าการเห็นผลจะขึ้นอยู่กับหนึ่งเลยนะคะความเสื่อมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสองการดูดซึมนะคะก็มีผลมากๆเลยนะคะแต่อย่างลูกค้าเคสนี้เห็นไหมคะเพียงแค่ห้าวันกลับมาเดินได้ห้าวันกลับมาเดินได้โอ้โหผลลัพธ์สุดยอดทานน้อยเห็นผลไวเพียงแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะทานน้อยมากหนึ่งซองได้สุขภาพกลับคืนมานะคะแล้วก็ ตัวนี้ไม่ขมไม่คาวรสจืดนะคะ เป็นสิ่งที่ลูกค้าที่ประทับใจที่สุดก็คือมันทานง่าย หลายๆคนมีความกังวลว่าผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนของเราเนี่ยทานยากไหมเป็นแบบผงแบบชงดื่มนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าทานง่าย แล้วบุ๊กก็มีการทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับผู้ที่รีวิวจริงๆ ทานให้ดูแล้วก็ confirm ว่าผลิตภัณฑ์ทานง่ายจริง ๆนะคะ ตอบโจทย์นะคะ เกี่ยวกับคนที่ทานอะไรยากๆนะคะค่ะสำหรับใครที่ยังลังเลนะคะ หรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณตาคุณยายเพื่อนข้างบ้านนะคะ หรือคนที่เรารู้จักมีอาการปวดเข่า มีภาวะเกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ โทรมาหาบุ๊กได้เลยค่ะ ตัวนี้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์บุ๊กที่จะเป็นของเบอร์บุ๊กนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์บุ๊กเท่านั้นนะคะ โทรหาบุ๊กเบอร์นี้ได้เท่านั้น ย้ำอีกทีหนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็มีโปรโมชั่นให้ทุกท่านนะคะ โทรมาเลยค่ะ